ไปดูอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันครับที่จังหวัดพิษณุโลกของเราหลายๆ คนติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องโรงพยาบาลสนามก็เช่นเดียวกันตอนนี้มีความพร้อมขนาดไหนแล้วก็มีความเพียงพอต่อพี่น้องประชาชนหรือไม่เดี๋ยวไปติดตามกันครับ ศาสตราจารย์พิเศษดร.กาญจนาเงารังสีนะครับอธิบดีมหาวิทยาลัยนเรศวรก็ให้สัมภาษณ์นะครับในโอกาสเข้าตรวจเยี่ยมพร้อมเปิดโรงพยาบาลสนาม NU Hospital นะครับว่าทางมหาวิทยาลัยนเรศวรเขาได้รับความร่วมมือจากจังหวัดพิษณุโลกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกและก็ภาครัฐที่เกี่ยวข้องมีการดำเนินการปรับปรุงหอพักนิสิตจำนวน1หลังด้วยกันครับให้สามารถรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ได้จำนวน 132 เตียงสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการน้อยและก็ไม่แสดงอาการนะครับผู้ป่วย ทั้งผู้ป่วยที่ป่วยทั้งครอบครัวและก็ผู้ป่วยเด็กที่ต้องมีผู้ปกครองช่วยดูแลเพื่อให้การดูแลรักษาเนี่ยเป็นไปด้วยความสะดวกสบายทั้งต่อผู้ป่วยและก็เจ้าหน้าที่โดยทางมหาวิทยาลัยนเรศวรเองเนี่ยเขามีการเตรียมเครื่องอำนวยความสะดวกไว้อย่างครบครันนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวของเครื่องใช้และก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์พูดคุยกันสักนิดนึงฮะ
ค่ะ
ค่ะเนื่องจากว่าทางจังหวัดเนี่ยได้มีโรงพยาบาลสนามที่ค่อนข้างจะแออัดในเมือง ก็ จากการประชุมร่วมกันระหว่างสาธารณสุขแล้วก็จังหวัดแล้วก็มหาวิทยาลัยนเรศวร ก็มีตกลงกันว่าอยากจะให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นโรงพยาบาลสนามของจังหวัดนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เดิมเนี่ยเรามีโรงพยาบาลสนามอยู่ที่ห่างจากโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่มาก ตรงนั้นเนี่ยเราก็จัดไว้ เป็นโรงพยาบาลสนาม20เตียง แต่เนื่องจากว่าจำนวนคนนั้นนะเกิน20เตียงในขณะนี้เนี่ยโรงพยาบาลสนาม20เตียงนั้นก็เต็มมหาวิทยาลัยก็เลย คิดกับจังหวัดเนี่ยนะคะก็เลยใช้พื้นที่ของหอพัก2หอพักเนี่ยเป็นพื้นที่ ที่เราจะใช้เป็นโรงพยาบาลสนามหรือจริงๆแล้วเราจัดสภาพเนี่ยให้เป็นเหมือน hospital ก็คือว่าให้มีความผ่อนคลายมากที่สุดนะคะตรงนี้เนี่ยในแต่ละหอพักเนี่ยก็สามารถที่จะรองรับก็ไม่ต่ำกว่า132ที่
ณขณะนี้เนี่ยเราแอดมิดผู้ป่วยที่ ได้รับการยืนยันผลตรวจเป็นบวกเนี่ยทั้งหมด36รายนะครับก็จัดการโดยทางโรงพยาบาลส่วนหนึ่ง แล้วก็โรงพยาบาลสนามส่วนหน้าที่มี20เตียงนี้เต็มหมดแล้วนะครับณขณะนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่จะมาใหม่นะครับก็จะ ผ่องถ่ายมาที่นี่ครับนะซึ่งวันนี้เนี่ยคาดว่าจะแอดมิด 1-2 รายก่อนนะครับในส่วนที่เป็นผู้ป่วยที่ได้รับผลยืนยันเป็นรายใหม่เข้ามานะครับ ในอนาคตต่อไปเนี่ยถ้ามีจำนวนมากขึ้นเราก็จะทยอยนำส่วนของผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาล กับโรงพยาบาลสนามทางด้านหน้าเนี่ยที่อาการดีขึ้นแล้วเนี่ยก็ผ่องถ่ายมาอยู่ที่นี่เพราะ
ครับผมเมื่อสักครู่ก็จะเป็นเสียงของทางด้านศาสตราจารย์พิเศษดร.กาญจนาเงารังสีนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยนเรศวรซึ่งทางด้านของศาสตราจารย์นายแพทย์สิริเกษมศิริลักษณ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรรักษาราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรก็ได้กล่าวนะฮะว่าผู้ป่วยที่พักอยู่ในโรงพยาบาลสนามที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุจำนวน 20 เตียงขณะนี้เต็มหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทางมหาวิทยาลัยจึงได้ร่วมกับโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยนเรศวรปรับปรุงหอพักนิสิตนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นโรงพยาบาลสนามไว้ใช้ในการดูแลเพิ่มเติมนั่นเอง
ใช่ค่ะ โดยการดูแลผู้ป่วยนะคะ ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดค่ะ แล้วก็มีการเซฟอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะคะ ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน และที่สำคัญก็คือปลอดเชื้อค่ะ เพื่อให้การดูแลผู้ป่วยนะคะ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญนะคะ ผู้ป่วยที่มีอาการน้อย หรือว่าไม่มีอาการเนี่ย หรือว่าผู้ป่วยแบบครอบครัวนะคะ รวมไปถึงผู้ป่วยที่เป็นเด็ก แล้วก็ต้องมีผู้ปกครองมาดูแลเนี่ย จะต้องมีพื้นที่ส่วนตัวในการรักษา แล้วก็สะดวกทั้งกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ป่วยอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมส่วนใครเนี่ยที่เป็นห่วงในเรื่องของความสะอาดนะครับคุณผู้ชมในส่วนของหอพักแห่งนี้เนี่ยเมื่อใช้งานแล้วเสร็จครับจะมีการพ่นน้ำยานะครับเพื่อทำความสะอาดเป็นยาฆ่าเชื้อตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขครับเพื่อความปลอดภัยสำหรับนิสิตที่จะเข้าพักในลำดับต่อไปโดยสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักผู้ป่วยนะครับก็จะมีบริการอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นตู้ใส่ของเครื่องใช้ส่วนตัวนะครับเตียงนอนห้องสุขาห้องอาบน้ำเครื่องปรับอากาศพัดลมและก็สัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เพื่อให้ผู้เข้าพักเนี่ยได้ทำการรักษาได้ด้วยความผ่อนคลายไม่ตึงเครียดกดดันในการรักษาแล้วก็ไม่เกิดสภาวะซึมเศร้านั่นเองครับ
ค่ะ ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมรับมือสำหรับในกรณีที่เกิดการแพร่ระบาดจนมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นนั่นเอง